พี่น้อง เป็นก้อนเลยแหล่ปือๆอยู่ ดอกเห็ดนี่ ดอกเห็ดนี่ตะละออละออเลย ขาเห็ด <laughs> ออกน้ำกอหญ้า
<laughs> อืม จะเป็นว่าแหวกเห็น พ่อค่ะ
ผมขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจอกันในป่าให้เก่าด้วยพี่น้องมื้อนี้ มาป่ายูคาด้วยครับผมพี่น้องก็ต้องรู้เนาะมาป่ายูคานี่มาหาเห็ดหยัง
จ้า
เห็ดขมนะครับผมเห็ดขมเห็ดเผิ่งขมแหละ
เป็นคุ้มค่ะพี่น้อง
เขาว่าเห็ดเผิ่งขมมันออกนะครับจนเป็นเขตของตำบลท่าม่วงเนาะอำเภอสตึก
จ้ามันมันเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง
จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นป่าแถวบ้านได้ครับผมมาเลาะเบิ่งโคตรกันหลายหลายพี่น้อง หลายจนนี่เป็นป่าที่บ่เคยมานะครับ
มาก็เพิ่นค่ะมา
เห็นมากับเพิ่นเพิ่นพามาเลยพี่น้องพาห้าพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับผมซิมีให้เฮาเก็บบ่ไปพี่น้องไปลุ้นเลยครับ
ก็เพิ่นพามา กำลังมาครั้งแรกเนาะป่า
กำลังมาครั้งแรกครับผมไป
จูม
ถึงนี้จะเข้าว่าถ้าออกก็ออกหลายนะครับ
แต่รอบนี้สิหลายบ่
โคตรหลายแห้งพี่น้องหลายครับอีหลี เออดอกนี้ละ
เป็นแบกหญ้าหาน้องเอ้ยดอกนี้
ขาใหญ่ มองนี้มันเป็น คางน้องเลยเนาะ
คางบวบ
คางบวกน้อยๆก็เลยมีเห็ด ดินมันชุ่มนะครับ
อืม
ปลาจังซี่ก็สิออกแต่เห็ด เพิ่งขมนี่แหละพี่น้องเห็ดอื่นสิบ่มีเด้อครับ ก็อาจจะมีเห็ดตับเต่าเนาะ
ว่าเฮ็ดอยู่ค่ะ
อืม ผมขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แม่งอันนี้นี่นะ อยู่น้ำเงาไอ้ต้นหญ้าคา
โดนยาฆ่า
บ่หญ้าหยัง
ขาใหญ่เนาะเห็ดนี่
ดังปึ๊ก
ขาใหญ่ครับ เห็ดดอกใหญ่ดีเนาะ สีม่วง เข้มเลยพี่น้อง ลูกเก็บเห็ดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
ดอกกำลัง
แต่ขาเห็ดเขาใหญ่เนาะ
ตุ่ม ตุ่มเสียบเลยกัน มีแล้วบกขมแห้งค่ะพี่น้องตุ่มจืดไว้
นี่เห็ดไข่ม่วงบ่ออกน้ำพ่น
ขาดุดจอย
ขาดูขาใหญ่ๆพี่น้องเห็ดขาใหญ่แห้ง
เด้อตาเอ้ยยายเอ้ย
ผักผักกินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้อง
ยกสวะสวะเด้อตายายเจ้า
เออ
อู้
กำนุน มามาโม
นี่บอกเขาว่านอนกลางดินกินกลางทราย
โมโม อืมนอนกลางดินกินกลางทราย
นั่งบันไดใดเอาไปหาเลยบ่
อืม
เออกุย
ไอ้
โมโมโม
ตราบาทก็ตรเฮ้ย บ่ฮู้ว่าคอยบ่ฮู้ว่าหยังดอกนางเลย
โมโหบายเด้อ โมโม
ปลาแดกบองปลาแดกอันนี้
อืม
โมโหบายเด้อพี่น้องบาย
นี่นี่พวกกระซัดนี่ เดี๋ยวฉีกถุง
ใบตะเนิบบ่
นี่ได้ใบตะเนิบนี่นี่ใบ
นี่นี่ใบตะเนิบนี่
นี่นี่บาจะเนิบ
ตะเนิบ พี่น้องสงสัยได้ใบตะเนิบคือสะเลย
บาจะเนิบข้าวเหนียว
<laughs>
ใบเนิบใบเนิบ
อันนี้บาจะเนิบขมเมา
อ๋อ
อืมขมเมา
ใบตะเนิบขะเมา
ขมเมา
อืมใบตะเนิบขมเมาตัวนั้น
อันนี้
บนเฮ็ด
ใบตะเนิบ
อันนี้ทอด
ข้าวผสมไรเบอรี่
ดำ
ทอดต้มปลาตองไก่บ่
อันนี้ ทอดแต่จรุขมเมาเด้อ
อืมผมตะเก่า
มาพี่น้องกินข้าวด้วยครับกินข้าวแล้วก็จิลุยต่อพี่น้อง
นี่ปน
เที่ยงกับผมเขาไปหมูหมูเขากำบ่
ปนข้องถมอ่ะ
มาพี่น้องกินข้าวครับผม
หมูเขากำอันนี้ไตร
ไตร
กับข้าวเฮา
ไตรด้วยจ้ะปลา
อันนี้ไตรปลาอันนั้นจรู
เอานั่นนั่นมาเบิ้งนี่แม่
ผสมผสม
จรูจรู
นี่นี่ปนเห็ดไทยเด้อเม็ดเป็นแบบนี้
โอ้อันนั้นปนเห็ดไข่
ถอดป้าแล้วพอดีสามตู้
แหละจ้ะ
เออมีแต่แนว
เออ
นางกระเทียมดอง
เป็นตะเสียบ
กินกับบ่ได้
อืม
กระเทียมดอง
จังไปแต่เหนือ แต่ว่าแกดอกสุดนี้มันแก
โอ้ยกระตาคนตาตาเนาะ
มันอยู่ในอันนั้น อยู่ในอันนั้น
จูมเลย
อืม แล้วพอเห็นแล้วงาม
เมา
โอ้
เออ
มาดแล้วพี่น้องมาดแล้ว
เออเข้ามานแล้วเด้อนี่ เรื่องเมา เข้ามานแล้ว
มากลัวคมนะ
อือ
นี่หาไปนี่แหละก้นนี่หาซื้อนี่แหละ
เนี่ย แดดปือๆขาใหญ่ไงพี่น้อง
ใหญ่ๆเลย
ยื้อมองนี้ กูไปกวาดเลยเนาะ พี่น้อง ไปกวาดเลยแหล่ปือๆอยู่
อืมอืม
ตระกูลนี้บ่มีขาวได้พี่น้องมีแต่เหล่
จุ่มหนึ่งเลยอยู่นั่นเหงาใหม่
จุ่มหนึ่งแม่นิดเครื่องกันตา
โอ้
กินได้จุ่มหนึ่งเครื่องกันตา
เอาหยากเก็บหยากแท้อยู่ในเงาใหม่พี่น้องค่ะรุด
อุ้มเดียวแม่พักเลยวะ
นี่
เนาะดอกแม่
มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย
นี่จะดอกใหญ่ๆเลย
โอ้เป็นเงา
ออกกันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่ ขาเห็ดใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งขาเห็ดไหม ในป่านี่ก็มีแต่เห็ดเผิ่งขมเด้อพี่น้องเห็ดแนวอื่นบ่มีเด้อครับ
เห็ดปลาเห็ดผึ่งขมค่ะพี่น้อง
เป็นป่าเห็ดเผิ่งขมพี่น้อง ป่ายูคา บ้านท่าม่วงบ่
บ้านท่าม่วง
พี่น้องเลปือเต็มกระตาแล้ว
คนมันหลายคนมันหลายพูดมันโอมพูดคนมันหลาย
ดอกงามเนาะเห็ดไหมดอกงามงาม
แม่นน้อยๆอ่ะ
มึงพี่น้อง
พี่น้องหลายหลาย
เต็มปลาเลยค่ะหาเห็ด
โอ้ยเรื่องว่าหากินมันก็อยากทุกคนละเนาะจ้าหาโลดหาโลดนั่นไง
จ้า
นี่ใครก็ห้ามดอกอยากฟังแต่ว่าอยากให้เสียง
เปิดขึ้นมันนา
เปิดหาซ้ำเปิดหาปลาเลยพี่น้อง
ต้องเกิดจังสันแหละจังสิได้
เปิดน้ำก้อนอย่าง
แวงบ้านวิ่งเข้านะ เจ้าอยู่วิ่งไหนนี่ ก็บิงคาม่วงนี่แหละ วิ่งข้าม่วงถ้าพ่ออ้วนแล้วมาไป
อ้วนไหน
ได้กินน้ำมาไป
โอ้ยยายกินยายอ้วนนะมาเมื่อวานนี่ป้า
มาเมื่อวาน
ใช่แห้งกด
จุ่มงามเนาะ
ลูกสาวคนไม่เด้อ
ยายอยู่บ้านไหนอะให้หนูบ่ฮู้จักดอก
วันแวง
โอ้ยมันหลุด
โอ้แม่บัดนี้เจ้าคือได
ออก
อยู่ในก้อนอย่าง
ออกกลางกอหญ้าเลยพี่น้อง <laughs> ตัวนี้หญ้าแพกเลยเนาะ
อืม
หญ้าแฝก
นี่
ข้างล่างก็มีเห็นไหม
ออกมาก้อนหยาเป็นจุ่มเลย
กอหญ้าจุ่มเลย
อืม
อาคีเวละเอ็มเว
ซึ่งคนนี้ก็เขาก็ยังหาเขาเห็น
กูเนี่ยทายทายนึกบานเลย
ตัวนี้พี่น้อง
เวบานก็ได้ละหัง
อี เป็นก้อนเลยพี่น้อง
อืม
ออก
น้ำเงา
ออกน้ำเงาหญ้ากอหญ้าเลยพี่น้อง
หอมก้อน
น่าจะมีเดียว
อืม
คนที่ผมมาบ่ต่ำกว่าเกือบร้อยได้พี่น้องน้ำปลา
ปลาใหญ่
กระจายกันอยู่น้ำปลาเพราะเป็นปลาใหญ่เลยครับ โอ้กอหญ้า
คนได้ชายแล้วนี่ตาดีตัว
ฝน
โดโมเพชรเขาแตรงไป
จุกเอาจุกเอาพี่น้อง ข้าวหยาเนี่ยอยู่ในก้อนหยา
ซีโรดซีโรดซีโรด ที่ทางไหนกับซีโรด
เห็ดก็ออกหกหก
โอ้ยดอกกระโดนหนองดบหนออ้อยยิงรัวลังจนมาจึง บาเดียวก็ให้หาจน หนู อายุ เออ
ทำอะไร
ดอกแข็งๆเนาะ
นี่นี่นะ
อ๋อแต่ดอกงามๆเห็ด
ฮะ
มันซ่า
นี่
ออกก่อนก็เลย
<laughs> ตาดี
ก็บอกเขาขึ้นมานี่เองโอ้ก็มองนี่เลย
เนี่ย
โอ้น้ำกอหยาเอาหยากเน่จักหน่อย อู้ข้างมิม คืออยู่ต่ำแท้
ก็ยังวะมันหักลงบ่ด้วยจังใดวะ
มันหักลงหรือเขาหัก
เขาหักลงบ่หรือ
จะได้สิหักเอานะเอ้า ผมถอยก่อน
บ่สิเบิ่งก่อน โอ้มันมันใหญ่เลย
บ่ นั่นๆบ่ปลอดภัยเลย
ว่าบ่มียาสูบเนาะ
บ่มียาสูบ
บ่ได้เอายาสูบ
บ่เอาดอกบ่เอาดอกยาน คนเชื่อมิมพี่น้อง เอาได้บ่
ได้ มันอยู่ตามดอกเขาก็แม่นเขาหักลงแล้วบ่วะ
เขาหักลงละมั้ง
เขาหักลงแล้วเขาเอาบ่ได้
โอ้แตกวือๆแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่เจ้ามาเบิ่งเขาหักแล้วบ่
ผมบ่เข้าไปแล้วมันจิตผม
โอ้ยเขาเขาเหยียบ เอามีดมาตัดแน่
มีด
โอ้ ตัดโอ้ย
ได้แล้วบ่
เขามันมันเกแล้ว
โอ้มันแก่โอ้น้ำหวานไหม มีน้ำหวานบ่
เกแล้ว โอ้ยมันบ่ยากดอกเขาหักลงซื่อๆดอก
โอ้
มันเกแล้ว
มันแก่แล้วเนาะ
อืม เออ
ไป
ห่วย
ใช้เรือซะนี่
ฮะ
เรือแค่นี้นะ
ไปเอาแต่น้ำมัน
พัฒนาไหม มีน้ำอยู่บ่
นี่นี่
โอ้เหลืออยู่หวานฉ่ำ
นี่น้ำ ผู้ใดมีถุงเอาใส่น้ำเอาไปสิ้นวะ
อืม
อันเอาเนี่ยนะ เอาไปให้แม่มึงใส่ยาเด้อ
อืม ไปให้พอ
นิ่มอย่างดีเด้อนี่
ไปให้พอมึงใส่เราก็ได้อะ
เออท้องใส่เราก็ได้อะ
นี่ก่อน
ตัวนี้มันเอาไว้ยากหรอก
งามเนาะ
เป็นหยัง
จุ่มนี่ไหมพี่น้องงามๆเลยครับ ออกเป็นกวนเลยเนาะ
เอ้ย
อันนาลากมันบ่เห็นจักเทื่อ เห็นแต่หน้าบ่ลัก
ขาหลุดขาหลุดง่ายง่าย
พูดดอกหนึ่งข้างใน
โอ้ โอ้เต็มกระตาจอย
<laughs> เป็นมือบ่ บ่
สองดอก เหยียบเห็ด
ดอกกำลังแข็งๆพอดีนะจ๊ะ
จะดอกแข็งๆงาม
อืมแต่ดอกแข็งๆกำลังเสียบด้วยสำเนียงพี่น้อง
มันเหยียบเห็ดหรือเปล่าเนาะ
แม่นบ่
แม่
อุ้ยหาย
แม่เห็นข้างหลัง
หาย
เห็นบ่
บ่เห็นบ่ หาแข็งๆ
อันนี้ก็บ่แม่นว่าเป็นฤดูของเห็ดออกเด้อพี่น้อง
เนาะบ่แม่นฤดูของเขา
อืมเป็นช่วงเดือนเมษาอยู่เด้อครับแต่ว่าเห็ดก็ออกเนาะ
อืมเขาก็ออก
เพราะว่าฝนตกครับเห็ดก็เลยออก
แต่เขาออกบ่สะบ่ทั่วนะ มันก่อหญ้า หญ้าเพชร
เหยียบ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบ เฮ็ดกำลังบาน
ลมพัดว่อยๆขึ้นหนาแรงนะพี่น้อง แต่อากาศ
ต้นขนาดแรงนะ
อากาศดีครับอากาศสบาย มันบ่ร้อนแห้งนะพี่น้อง เป็นเห็ดที่ ที่แนมง่ายเลยพี่น้องที่แนมเห็นง่าย แต่ก็ต้องสังเกตด้วยกันแหละเพราะว่าเขาเขาอยู่แบบลบๆซ่อนๆด้วยกันเด้ เห็ดมันเป็นแต่ดอก กำลังพอกินได้พี่น้อง
ดอกแข็งๆกำลังบาน
บานแต่บานแข็งๆครับ เห็ดดอกแข็งดี ปลาเป็นเห็ดเผิ่งขมล้วนๆเด้อพี่น้องบ่มีเห็ดแนวอื่นเด้อครับ เพราะเป็นปลายูคาครับผมเห็ดแนวอื่นเขาสิบ่ออกดอก พี่น้องก็บอกสูตรมาหลายเนาะวิธีต้มเห็ดบ่ให้ขมก็มีหลายสูตรหลายแบบหลายอย่างเด้อครับผม
ตั้งก้อนหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย
ยายโฮมโมก็หมดฟ้า
เป็นคนได้เยอะ
ป้าแต่เนี่ยก็
ๆโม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 กินข้าวมา
เฮาตา เฮาตานางโนยสิไปพูดแล้วสิไปพูด
ดอกนี้ตัวนี้ฮะเป็น
ไปใส่
แล้ว ตาพูดนี่แหละ
นี่หาหมดนี่ไปอีก
ไปไป
ไปนี่แหละไปนี่แหละความจริงมันเป็นทาง
ดอกเห็ดนี่
อืม
ได้แต่งาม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 
ดอกเห็ดมีแต่ละอ่อนละอ่อน อืมขาด
ดอกกำลังพอดีเนาะ
อืมเอิ้นหาอายล่ะ
อ๋อ โอ้
อ่า ประมาณค่ะ โอ้ตัวนี้ก็แม่นพี่
อืมของแท้ของแท้
แมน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 
มันอยู่ในอย่างมันอยู่มันอยู่ครับ
อะไรเห็ด อืม อันนี้เป็นก่อนเลยเนาะ
ก่อนเลย
เดี๋ยวเอาใหม่ออกก่อน เฮ็ดหนา เป็นก่อเลย
เขาย่างเขาไปข้างใน
นะ
ข้างนอกออกหลายบาท
เออ
ตอนนี้สงสัยสีเขาเหยียบ นะแตกแล้ว ขางามๆเลยอวบๆเลยครับ
เฮ็ดขาใหญ่อีก
ตะข่ายไงอวบๆเลย เห็ดนี่อวบแห้งอีดีเลย
ขาเนี่ย เป็นยำกรุบกรุบดีเนาะพี่น้อง ปุ๊บ
งามเลยพี่น้อง ขาเห็ด <laughs> ไงครับ เห็ดนี่ขาใหญ่แห้งดีเลยพี่น้องมีแต่อวบๆเลย
เออ ขาใหญ่ขางามค่ะ
เห็ดป่ายูคาของแท้เลยครับ ป่าแถวนี้น้ำท่วมทั้งเบิดเลยเด้อพี่น้องยาหน้าฝนนี้ คือน้ำนี่สูงเลยครับ พี่น้องมันกันน้ำดำ กันน้ำท่วมด้วยครับ น้ำท่วมน่าจะท่วมเกินสองเมตรครับแถวๆนี้
เบิ่ง
เขายางเหยียบพี่น้อง
ยางเหยียบ
<laughs> เปลี่ยนเหรียญเลย
<laughs> หมุนหมุนพี่น้อง
เอาขาขาเห็ด
ไก่อยู่นี่
ก็แนวอยู่กับหญ้าเนาะ แต่ดินซุ่มเนาะน้ำหญ้าเนาะ
มันดินโคมเขาเลยออก มันมันเหงาอยู่ค่าเขาบ่ออกเลยดินแห้ง
อืมออกน้ำหญ้า
ออกมันก็แหน่พี่น้อง
เหยียบจนมุนอุ้ยปุ้ย
เอออุยปุ๋ย
แล้วก็มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ต้องเปิดหาจังจีน
หาน้ำก้อนหยา นี่นะ ดอกนี่
ดอกงาม เฮ็ดนี่ดอกงามสุดยอดเลยครับ ขาอวบๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ค่ะ
จะหน่อยก็ไก่สงกรานต์แล้วเด้อครับ พี่น้องครับว่าช่วงสงกรานต์นี้โอ้เห็ดจะได้มาออกปีนี้ ก็บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเพิ่งเห็นปีนี้แหละครับ ที่ผ่านมาก็ได้เก็บอยู่ครับแต่แต่สิบ่หลายขนาดนี้มื้อนี้วันที่เจ็ด
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ เจ็ด
เจ็ดเมษา
เมษาเด้อ
ที่บ่กี่มื้อก็สงกรานต์แล้วพี่น้อง
เจ็ดเมษาหกห้าพี่น้อง
ต้อง ขวดหาไปนี่แหละพี่น้องเห็นบ่เจอละ
นี่ก็หยัง
นี่ที่คอหยา ก็ก็ยางเหยียบบ่ฮู้โตเนาะ
แม่นแนมบ่เห็นเด้อฉันบ่เปิดเอา เด้
เปิดหาคือสาวเจอเปิดหากบเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ใช่ใช่นั่นเห็นว่าอะไร
จ้า
นี่เป็นก่อนเลยเห็นว่า
นี่ อืมอืม นั่นค่ะ
งาม
ต้มงานเนาะ ฮะ
เป็นก่อนเลยเนาะ
อืม
เออ
อืม
แงะกันอยู่เลยบ่
มันบอกขาหลุดไว้ไว้
เลย
เนี่ยเออสตาร์กัน
หวานอยู่
เป็นสายดูเห็น บ้านเราเกิด มาจุ่ม
ลูกน้อยๆก็มีเนาะเห็นบ่ ลูกน้อยเต็มอยู่
อันนี้คือเพลงแล้วนะจุ่ม
ที่
ก็ นี
แล้วก็หยา
่ อ๋อ
ละอ้อบ่
ล้อล้อ
นี่มันอยู่สายกัน
เก็บกันย่าง
ยะ
อยู่น้ำมูนี่แหละ
นี่พระโทรมา
เพื่อนนาเดชน์
เออ โอ้เห็นแต่ผู้เห็นละ ก็ได้เป็น พ่วงเป็นพ่วงอยู่ เขาได้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นี่ คนดัง
สาวจิม
เออ
กับป้าล่ะ ดอกนึง ปุ่นข้าแต่พายมาแต่ไกลๆงมมีหยังไม่ไงเอาเว้าแน่
เขาเห็นอยู่ ป่าเออเห็น หมุนดงก็บ่เห็นเลยอย่างนี้
ตามที่ได้เที่ยวละดอก
อันยังเห็นเลยตายค่ะ
อืม
ตรงน้ำแหน่
แต่ขาบ่ให้ใหญ่ดอก
ส่วน อื
ขาน้อยๆ
ม
โอ้ย
อื้อ อื้อ จะฟางๆไงเด้อครับ น้อง เฮ็ด เฮ็ดขาใหญ่ดีครับอื้อ
เปิดไปเปิดไป
ขาใหญ่ครับพี่น้องขาเห็ด เนี่ย
เขาจะได้มาอยู่ตรงไหนเดียว
ถ้าขาเห็ดเขาใหญ่ดีไหม
หากันดิ
อวบๆเลย
ก้อนยาวใช่ไหม
ขายาวเนาะ ขายาวงามแห้งพี่น้อง พอน้ำกอหยา
ตายเลย
ตายเลย
อีบ นี่
นั่นล่ะแต่ที่เนี่ยมาแหวกเขียนเนาะเฮ็ดให้
น้อง จะเป็นว่าแหวกเห็นดูนะ
จะรอรอเนาะ
เป็นกอเลยโอ้
อุ้ย
โอ้ยคนหมานคนหมานคนห
หัวหลุด
ขายาวเนาะ
มาน
อันนี้แม่น
เอาเอาเอาเวทพ่อนี่เดี๋ยวมันเห็นอยู่
ย่างขับป้ากับพ่อเฮ็ด
แหวกแบบใด แหวกแบบใด
แหวกแบบใด
จังใดมาพอเฮ็ดเพิ่น
แบกเบิ่งต้นนั้นบ่มีเอ้ยห้ามอยู่เทิงก้อคือเขา
โอ้
อืม
มันสิมีบ่
เฮ็ด ที่แม่นปาดค่าเฮ็ดแม่ปาดหลายหลาย
มันเอาหยากมันอยู่น้ำ
งานนี้
กออันนี้
ก็มานี่แหละเนาะแหวกไปนี่แหละ
<laughs> คันบ่แหวกบ่เห็นต้องแหวกหา
มันบ่เห็นนำเขา เอาเป็นมาหมานอยู่
เป็นอะไรมีใจ
อ๋อ
เดี๋ยวกลับบ้านได้พี่น้องเฮ็ดกะ
อ่ะ
เฮ็ดเพิ่นคมล้วนๆเด้อครับนี่
นี่คอยอันเจ็บเจ็บคืนเจ็บไปตัวดาวก็ปต
บานแรงบานแต่
นี่ก็ถือยังว่าเห็ดเห็ดออกบ่ทันหลายเด้อครับ
โอเคอันนี้แจ้งบ่
เบิ่งอันนี้ของอันนี้ของบ้านเจ้าถิ่นเพิ่น
จ้า
มันมันเหี่ยว
เพิ่นพามาเด้อครับ มานำเพิ่น เห็ดนี่ดอกเห็ดดอกงามแฮงพี่น้อง
มาน้ำเพลิน
กินได้น้ำ
ซ้ำเขาสมัคร
เพิ่นขายเห็ดพี่น้องนี่
โมเมน
ของปลี่นะ
เออ
สุดยอดเลยครับ
ก็ได้เวลาแล้วนะเนาะกลับบ้าน
ก็ได้เวลาเกือบเที่ยงเด้อพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านครับผม
นี่ก็ออกห่างๆเนาะ
เห็ดออกห่างๆนะเพราะเห็ดเขามันบ่แม่นฤดูเขาเห็ดออกแม่นบ่
หลายนอกฤดูมันได้ซ้ำนี่มันก็ถือว่า
เห็ดนอกฤดูครับผม
คือว่าดีแล้วนะ
หลายแล้ว
เออเดี๋ยวเข้าบ้านพี่น้อง
คนหลายแหง
ขาย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
ขายผู้ใดผู้มีก็หาขาย
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เออต้องจำที่เก็บ
สวัสดีค่
เตอดาว
เลย
ะ
ค่ะ
เออเสื่อมแต่หนัง
อ่านว่า